มันร่วงหมด มันไม่มีลูกแม้แต่ต้นเดียว เนี่ยเลยปล่อยเลยตอนนี้ให้มันออกเม็ดก่อน มันมีลูกก่อนถึงจะปล่อยน้ำใส่ ถ้าในขณะที่จอดอกนี่ใส่นี่เรียบร้อยครับพี่
นี่คือ
ไม่มีลูกติดเลย นี่มันเริ่มติดแล้วพี่
มะม่วงครับอันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรครับมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
ตัวนี้มะม่วง พันธุ์อะไรเนาะไอ้
เขียวเสวย
ดำๆนะนะมันดำๆนะนะที่ว่าเบาใต้ด้วยไม่ใช่เบาใต้มันเป็นอะไร
โอ้ ติดลูกแล้วนะครับตอนนี้
ก็ ลูกใหญ่มากนะประมาณกิโลกว่า
ครับ ครับ
ลูกหนึ่งอ่ะ เนี่ย
ติดลูกออกดอกแล้วครับตอนนี้
ถ้าออกดอกอย่างนี้อย่าปล่อยน้ำใส่วิธีทำให้มันเป็นลูกติดก่อนค่อยปล่อยน้ำใส่น้ำผมจะมาถึงทุกทุกทุกอันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอย่าปล่อยน้ำใส่
ครับ อืม เป็นสปริงเกอร์นะครับดูแล
เราเราอย่าปลูกมะม่วงใส่กับต้นมะนาวเพราะมะนาวมันชอบน้ำ
อืม ครับ
มะม่วงต้องมีวันเว้นอ่าว่าคือมันมันออกดอกแล้วอย่าปล่อยน้ำใส่ถ้าอย่างนั้นจะไม่ได้กินลูก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าเอาใกล้กันเพราะมะนาวนี่ต้องใส่ตลอด
นี่คือมะนาวครับ ครับเห็นลูกหนึ่งครับตอนนี้มะนาว
ต้องใส่น้ำตลอด เนี่ยต้นนี้ก็ออกดอกใหม่แล้วพี่ ยังไม่ได้นี่เลย
คือ ต้น
จะเป็นเขียวเสวยหรือเปล่า
โอ้เขียวเสวยต้นมะม่วงครับต้นมะม่วง
คือฝนตกหนักๆต้นต้นแต่เนี่ยมันมัน
อ๋ออันนี้เขียวเสวยครับ
หนักมันล้มลงมา
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูสวนทุเรียนครับของท่านทนายนะครับผม
ด้านหลังยังไม่ได้แต่งที่เพราะว่า สถานการณ์เรา มันเอาขึ้นมามัน หน้าฝนพอดีมันไม่ถึงหน้าฝนหรอกเพียงแต่ว่าตอนนั้นไม่มีเงินแล้วก็เลยเข้าหน้าฝนทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
ที่ผมที่ผมเดินถึงนี่มาถึงนี่
ครับ
มาถึงบริเวณที่ป่ากล้วยนี้ แต่ฝั่งนี้ก็เป็นที่ผม
แล้วอินทผลัมนี่ล่ะ
อินทผลัมพวกนี้นี่พอเม็ดมันก็ฝาดบ้างเนาะกินไม่ได้เต็มที่ เมื่อกี้นี่ระบายน้ำน้ำมันเยอะมากปีนี้ น้อยหนาผมตายหมดเลยนี่ห้าต้นนี่
อืม
กำลังได้กินลูกมาปีหนึ่งแล้วสวย
เพราะว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมแค่เรียบร้อย
ครับ น้ำขังไม่ได้ครับผม
นี่เป็น นี่เป็นกล้วยหลากหลากพันธุ์ไม่ใช่กล้วยเหมือนตัวนั้น
ครับ
ตัวนั้นมันจะเป็นน้ำว้า น้ำว้านี่คือเราจะปลูกบนที่ที่เราดินขึ้นมามันจะสวย
ครับ
แต่ถ้าดินที่เดิมอย่างนี้ปลูกน้ำว้าก็ไม่ค่อยสวย
ดินใหม่ ครับ
แต่ก็ต้องปลูกพวกนี่คือพันธุ์พื้นบ้าน
ครับ
พันธุ์พื้นบ้านที่เขาห่อข้าวต้มอย่างนี้
ครับกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับ
แล้วก็หอมด้วย
นี่ครับ
ทุเรียนปีกายนี้สวยมากเลยน้ำ เห็นไหมน้ำขังเรียบร้อยแล้วก็เราไม่ได้แต่งตายแล้วล่ะพี่เรียบร้อย
ครับ
นี่เป็นพวกลำไย เอฟ ซี ซื้อฝากมาให้ เอฟ ซี มาเลเซีย
อืม
ซื้อฝากมาให้ก็เลยนี่
แต่ก่อนเป็นสวนยางใช่ไหมครับเนี่ย
แต่ก็เป็นสวนยางเพิ่งตัดออก
ครับ
จะจะทำเป็นสวนทุเรียนเต็มที่นี่คือสวนทุเรียนของน้องนี่
ครับ
เขาพอจะได้ผลแต่ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่า ตัวนี้ไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวมีทุกทุกต้นแล้วมะม่วงทุเรียนลองกอง
ครับ
อ่าแล้วก็อะไรอ่ะ ไอ้มังคุดอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลย
มังคุด
<laughs> ในนี้หมดพี่
แต่ไม่ได้ดูแลเนาะ
ลำไยเพราะเป็นสวนนี้นี่เดี๋ยวทำปีนี้ก็
ครับ
จะสวยปีนี้แหละ เพราะปีกายนี้เรายังไม่ได้เอานั่นออก
อืม
ต้นยางยังไม่ตัดมันผุ
นี่คือทุเรียนต้นโตแล้วนะครับผม
ทุเรียนพวกนี้นี่เสียหายมากเพราะว่ามันมีด้วงเจาะ มันมันมีตัวแมลงนะมากัด
ครับ
กัดทีนี้มันก็ขาดขาดเขาก็เลยตัดยอด
กัดยอด ครับ
ก็ได้น่าจะ น่าจะครบปีหรือยังเนี่ยประมาณปีนึงเนาะ
ปีได้ปีปีได้ครับผม
น่าจะประมาณ
ปีกว่าด้วยซ้ำไปถ้าโตขนาดนี้ครับ
เราก็ทำได้ได้ดีอยู่ทั้งที่แถวนี้มันไม่มีไอ้ทุเรียนนะพี่ไม่เหมือนกันทะลักเลย
ครับ ครับผม ไปเดินไปทางนู้นดีกว่า
เราเราเข้าไปสวนเข้าไปเรื่อยๆ นี่ผมจะเป็นกดป่าหมด
อ๋อ
เราจะเดินเข้าสวนตรงนี้มันจะลำบากเพราะว่าผมไม่ได้ตัดหญ้า
ครับ
ไปตรงนี้จะ
ครับไปเลย
จะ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 ตัดหญ้าแล้วไม่ไม่ตัดหญ้าหรอกพี่มันมันโล่งอะนะ
ครับ
โล่งกว่า
แต่เช้าเลยนะครับ พวกเรามาเดินสวนดูสวน ผลไม้ครับต่างๆ มีสวนทุเรียนสวนมะม่วงสวน ทุกอย่างนะครับปลูกผสมผสานแบบไร่นาสวนผสม
ตรงนี้ผมจะทำถนนตรงนี้สระน้ำ
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องรื้อส้มอะไรไปนะพี่เนาะ ส้มทุเรียนส้มแดง
ที่เราสามารถเอาออกได้ครับ
ไม่ออกไม่ได้แล้วเพราะว่าเรา
เสียดาย
ปล่อยไว้รอดได้อยู่พี่นี่เดินได้ประมาณเมตรยี่สิบอยู่
ครับ
เนี่ยดอก
ถ้าเราปลูกแล้วเราจะเสียดาย
ดอกกระเจียวนี่ ใกล้เปิดดอกแล้ว
ครับก็มีดอกกระเจียว อันนี้คือถนนที่ทำเข้าไป แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม
แล้วเพราะว่า
ต้นไม้
ก็จะทำต้นไม้เอา
ครับ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปดูสวนข้างในของท่านทนายนะครับ
อ่ะเดินเข้ามาเรามาดูที่ทำสระน้ำ
ไปเลย ครับ
สระว่ายน้ำเนี่ย เพราะว่า ต้นไม้ปีถึงจะสูงพี่ตอนนี้ มันมันถึงจะได้ถึงมันลำบาก ดูพี่ปลูกยากๆนี่
ต้นอะไรครับ
ต้นผักหวาน
ไปแล้ว
น้ำท่วมเมื่อกี้นี่ท่วมหมดนานนี่เสร็จเลย
เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลย เนาะ
ปลูกสิบต้นเหลืออยู่สองต้นหรือต้นเดียวนี่แหละพี่
ของ
เรียบร้อยแล้ว
ของผมปลูกตั้ง ห้าสิบต้นเหลืออยู่สองต้น
โอ้ยนี่ต้องเอามาปลูกใหม่
ครับผักหวานป่านะ
ผักหวานป่าตายเรียบร้อย
ครับ
ที่ผมจะเอาอันนี้ออกในปีนี้ออกเอาเอายางออกหมดเลย
อ๋อต้นยางนาโอ้ต้นไอ้ยางพารา
ยางพาราจะเอาออกเพราะว่า
ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นสระน้ำตัวนี้สระน้ำวัยรุ่น
ครับ
ก็คือความลึกประมาณร้อยสี่
อืม อืม
ก็จะทำน้ำตกใส่บริเวณนั้นที่ที่ที่โล่งนะน้ำตก
ครับ
ก็ประมาณขึ้นประมาณเจ็ดเมตรเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำลงมาข้างล่างอาจจะทำเป็นร้านกาแฟก็ได้ มันจะลงมันจะลงสระน้ำตัวนี้ก่อน
ครับ
สระรูปหัวใจนี้สำหรับวัยรุ่นว่ายน้ำแล้วมันก็จะล้นมาตรงนี้พี่นี่นี่นี่ผมใช้มือได้ขุดนี้ปีหนึ่ง
อืม นี่นะ
ใช้มือใช้จอบ
โอ้โห
คนเดียวขุดคนเดียวได้ปีหนึ่งที่ได้แค่นี้
ครับ
แต่สองอันนี่เอารถมา
ครับมาดูครับดี
เอารถมาทำแป๊บเดียว
ซึ่งทนายนะครับเอาเอาจอบขุดเอานะครับ ปีหนึ่งนะครับผม
ใช้เวลาหนึ่งปีเลย
ครับนี่คือ
ในช่วงที่ยังไม่ได้ทำ ยูทูบนะไม่มีเงิน
ความมีความตั้งใจสูงมากเลยนะครับผม อยากจะทำให้เป็นสวน น้ำสวนป่าครับ
นี่พี่เวลาเราเราเราจะเติมน้ำใส่คลอง
ครับ
จะเติมเฉยๆมันก็ไม่ได้เงินเราก็เลยมาทำเป็นน้ำตก
ครับ ครับ
เราทำสระน้ำให้คนว่ายน้ำเราจะได้เงินค่าค่าน้ำ
ครับ
ความจริงเราคือจะเราอยากเติมใส่คลองนั่นแหละทีนี้
อืม
พอมันมันเต็มตัวนี้มันก็จะล้นมาอย่างนี้พี่
ครับ
ล้นมานี้จะเป็นคลองน้ำไปที่ขุดเอาเอามือเหมือนกันนะพี่นี่
อืม ไม่ใช่ธรรมดา
ผมขุดที่นี่รวมรวมปีนึงนี่แหละนี่ขุดเอามืออย่างเดียว
ความพยายามนะครับ ความพยายาม
ทีนี้คือมือทั้งนั้นเลยเนี่ย
อือหือ
รถเข้าไม่ได้เพราะว่าต้นไม้เราเยอะ
ครับ
ขุดแล้วก็มาทำลานที่นี่เพราะว่า
ครับ
จะมาทำกระท่อมที่นี่อันหนึ่ง
ทำเป็น
คือเรา
จุดกลางเต็นท์หรือว่าเป็น
ตัวนี้ ตัวนี้ที่พักผ่อนน่าน่าจะเป็นกลางวันเขามาทานอาหารกันเพราะว่า
บ้าน ครับ
ถ้าจริงๆแล้วคือมันจะมีน้ำหมดเลยแล้วก็เด็กวิ่งเล่นในน้ำอะเนาะ
ครับ
มันก็ลึกกว่านี้นิดนึงเราลาดปูนเสร็จเราทรายใส่แล้วก็หินใส่
ครับ
น้ำก็จะไหลเหมือนน้ำตกนี่แหละ ไหลลงมาหนองเด็กเล่นทีนี้
อืม
ตัวนี้ก็จะมาจากผู้ใหญ่เล่นมันลงเด็กเล่น
ครับ
เราก็จะมีห้องน้ำอยู่แค่แถวฝั่งนู้นหรือ หรืออาจจะเป็นฝั่งไหนก็ได้ที่อาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ครับ
แต่ที่ผมนี่ตัวนี้ก็ใช่คือป่าไม้เห็นไหมปลูกใหม่นะพี่นี่ต้นยางนานี่
ครับ อ๋อ ต้นยางนาสวยเลยครับ
ต้น
สวยเป็นป่าเลยครับผมโน่น
ยางนาต้นตะเคียนนี่ปลูกใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาต้นยางออกมันเพราะว่าเดี๋ยวนี้สามปีกว่า
โน่นโน่นโน่นครับ ครับ
มันสูงสูง ใหญ่มากแล้วนะ
ครับ
ใหญ่มาก ที่ต้นยางพวกนี้ก็อายุน้อยกว่าตัวนั้น ปีหนึ่งพี่
นี่ต้นยางนาครับสูงประมาณสิบเมตรได้แล้วครับผม
ตัวนี้อยู่ประมาณสามปี ยางนาตะเคียนนี่
ครับ
พอเราเอาต้นยางพาราออกนี่พวกนี้ก็จะขึ้นได้เต็มที่
ครับ
ที่ตัวนี้สวนเขาที่นี่ที่ผมว่าจะซื้อนั่นแหละแต่
ครับ
แต่เขาก็ให้เอาต้นนี้ออกอยู่ผมยังไม่เอาออก พอออกต้นตะเคียนมันจะโตขึ้น
ต้น ต้นพอก
ต้นพ่อนี่เขาให้ผมอยู่เอาไปทำไม้ ไม้ปูพื้น เพียงแต่ว่าถ้าตัดออกนี่คือแดดมันจะมาได้นี่ต้นตะเคียนผมจะโตไอ้นี่ต้นตะเคียนโตไม่ได้เลย
ครับ
ก็ก็เพิ่งปลูกพี่ไม่ไม่ตื่นเต้น
อืม ครับ
ต้นยางนาก็เพิ่งปลูกเราตัดยางพาราออกยางนาก็สูง
ครับ
ตัวนี้ลงมานี่มันจะเป็น มันจะเป็นนี่พี่มาดูตรงนี้ คือน้ำไหลมาตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
พอน้ำไหลมาลง ที่เด็ก